สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันสัปดาห์ 17 หน่วยสัตว์น่ารักนะคะ อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนผ่านมาแล้วอาทิตย์นี้เราเรียนเรื่องสัตว์น่ารักนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เปิดเรียนใกล้แล้วนะใกล้เปิดเรียนแล้วนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า สัปดาห์ที่ 17 หน่วยสัตว์น่ารักเราเรียนอะไรกันบ้างนะคะเราไปดูสาระการเรียนรู้กันนะคะ วันที่1นะคะเราเรียนเกี่ยวกับรู้จักสัตว์นะคะซึ่งวันนี้นะคะ วันที่2นะคะเราเรียนที่อยู่อาศัยของสัตว์ วันที่3เราเรียนอาหารของสัตว์นะคะ วันที่4เราเรียนเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแสนรัก นะคะวันที่5เราเรียนการดูแลสัตว์เลี้ยง เรามาดูซิว่าวันที่1วันนี้ เราเรียนเกี่ยวกับ เรื่องรู้จักสัตว์ใช่ไหมคะ สัตว์มีหลายประเภทมาดูซิว่า สัตว์ที่ทุกคน มีสัตว์หลายประเภทนะคะสัตว์ที่คนบางชนิดเอาเลี้ยงไว้เป็นเพื่อประโยชน์นะคะสัตว์บางชนิดไว้ดูเล่น สัตว์บางชนิดไว้ใช้งานนะคะ บางชนิดก็เอาไว้เป็นอาหารมาดูซิว่าเรารู้จักสัตว์อะไรบ้างตัวแรกคือม้าใช่ไหมคะตัวที่สองควาย ตัวที่สามลิง ตัวต่อมาวัวนะคะตัวต่อไปอยู่บนอากาศนก ไก่ แล้วก็กระต่าย สุนัข หมู แมว ปู ปลานะคะสัตว์เหล่านี้นะคะ มีที่อยู่อาศัยต่างกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูที่ว่า สัตว์เหล่านี้นะคะมาดูสัตว์เลี้ยงที่เราจัดเลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ดูนะคะ คนที่ทุกคนชอบเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะก็จะมีอะไรคะปลานะคะส่วนมากคนจะเลี้ยงไว้ในตู้นะคะนกนะคะเป็นสัตว์ที่คนชอบเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะแล้วก็อะไรอีกกระต่ายกระต่ายก็เป็นสัตว์ที่ มนุษย์ชอบเลี้ยงไว้ดูเล่นหรือว่าเด็กๆชอบเลี้ยงไว้ดูเล่นใช่ไหมแมวนะคะครูนกยูงก็เลี้ยงแมวไว้ที่บ้านนะคะแล้วก็สุนัขสัตว์เหล่านี้นะคะเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะต่อไปเรามาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับสัตว์นะคะสุนัขนะคะ dog สุนัขนะคะแปลว่าสุนัขนะคะต่อไปคำศัพท์ต่อไป cat แปลว่าแมวนะคะ คำศัพท์ต่อไป Bird นกนะคะ คำศัพท์ต่อไป rabbit กระต่ายนะคะแปลว่ากระต่ายนั่นเอง rabbit แปลว่ากระต่าย คำศัพท์ตัวต่อไป duck แปลว่าเป็ด duck แปลว่าเป็ดนะคะ คำศัพท์ตัวต่อไป chicken chicken แปลว่าไก่นะคะ มาดูต่อไปนะคะคุณครูสอนสรุปการเรียนรู้เรื่อง การรู้จักสัตว์นะคะเด็กๆจำได้หรือยังว่าวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับสัตว์ที่เด็กๆรู้จัก ม้า ควายวัว ลิง สุนัข หมู แมว กระต่าย ไก่ใช่ไหมคะนก ปูปลา สัตว์เหล่านี้นะคะที่เด็กๆรู้จักนะคะ ต่อไปวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องต่อไปนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูซิว่าพลสารนะคะคุณค่าพลสาร เกี่ยวกับความรักและความเมตตาเราต้องมีความรักและเมตตาต่อสัตว์ที่เราเลี้ยงนะคะวันนี้ครูนกยูงขอจบคลิปการสอนลงเพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้เรามาเจอกันเรื่องต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ